สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ป้ากวางจะพามาตำส้มตำแซ่บๆนะคะ แต่ว่าส้มตำของป้ากวางวันนี้จะเป็นราบาราเบอร์เด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าเขาชื่อว่าราบาราเบอร์นะคะป้ากวางจะเขียนไว้หน้าจอนะคะเนาะรสชาติของเขาจะมีรสชาติที่เปรี้ยวค่ะเพื่อนๆหรือว่าคนไทยในสวีเดนเนี่ยเราจะเรียกกันว่าบอนเปรี้ยวนะคะนะเราจะกินส่วนท่อนที่มันเป็นก้านแบบนี้นะคะ จะออกเปรี้ยวๆเนาะคนฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเอามาทำพายนะคะ พายราบาราเบอร์เนาะแต่ถ้าเป็นคนไทยอย่างเราเนี่ยเราก็จะกินแซ่บๆเนาะค่ะเนาะก็จะเอามาตำค่ะป้ากวางจะเอามาตำมาเดี๋ยวเราไปตำกันเลยนะคะ เดี๋ยวตัดเอาสักสองก้านเนาะค่ะเนาะ สองก้านสองก้านนี่ก็ถือว่าได้ครกหนึ่งแล้วนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ ตัดไปเลย ปีนี้ไม่ค่อยอวบค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ค่อยอวบค่ะทุกปีนี่ก้านใหญ่มาก ปีนี้สงสัยน้ำจะไม่ถึงนะคะป้ากวางว่านะ น้ำไม่ถึงก็เลยกอไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอได้กินค่ะไปเดี๋ยวไปล้างที่แม่น้ำกันค่ะ เนาะบ้านเรายังล้างแถวทุ่งนาแถวคลองเนาะค่ะนะ นะคะทุกคนเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ต่อไปนะคะเราก็มาทำการลอกเขาแบบนี้นะคะเพื่อนๆเขาจะลอกได้นะคะเหมือนบอนเนาะจ้ะเนาะเหมือนบอนบ้านเรานะคะแต่ว่ารสชาติเขาเปรี้ยวเนาะ ป้ากวางก็เรียกบอนเปรี้ยวนะคะเนี่ยค่ะลอกออกแบบเนี้ย นี่เลย จะหั่นใหญ่หั่นเล็กตามสะดวกเลยค่ะทุกคน นะคะเนี่ยก็จะเอาออกนะคะ หั่นไปเลยแบบนี้ค่ะ มาเรามาตำกันเลย ก่อนอื่นเลยเนาะค่ะเนาะก็ใส่พริกค่ะนี่ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆเนาะ ใส่กระเทียมลงไป 2-3 กลีบนะจ๊ะต่อไปเราก็มาโขลกค่ะ ป้ากวางใช้พริกแห้งนะคะเพื่อนๆหรือว่าจะใช้พริกสดก็ได้เด้อค่ะเด้อ ตามสะดวก ตำเหมือนส้มตำเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องใส่มะนาวไม่ต้องใส่ มะขามเปียกเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ต่อไปเราก็ใส่บอนเปรี้ยวลงไปเลยค่ะ แบบนี้ โอ้ยน้ำลายแตกจวดๆต่อไปเราก็โขลกให้เขาแตกด้วยค่ะพี่น้องจ๋าโขลกให้เขาแตกเลย มันจะเด้งดึงดังดึงดังออกนอกครกอยู่นะคะเนาะตอนแรกๆมันจะแข็งๆนะคะเนาะ ตำให้แตกเลยจ้ะ กลิ่นเปรี้ยวโชยขึ้นมาแล้วพี่น้อง กวางอยากกินแซ่บๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ ตำให้เขาแตกค่ะ เขาจะได้แบบว่าปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ จะได้ซึมนะคะนะ พอเราได้ประมาณนี้นะคะทุกคน กำลังที่แบบว่าแตกบ้างไม่แตกบ้างเนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะอร่อยเยอะเนาะค่ะเนาะ อ้าว ต่อไปใส่น้ำตาลทรายเนาะจ้ะเนาะ น้ำตาลทราย ใครชอบหวานก็ใส่เยอะๆนะคะนะ อ่ะ ต่อไปก็น้ำปลาร้า แซ่บๆ ต่อไปก็จะใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ อ่ะ คลุก จัดจ้าน เรียบร้อย
I can't forget the day we met. Your
มาค่ะทุกคน แซ่บๆกับป้ากวางเนาะค่ะเนาะ นี่ป้ากวางมานั่งในสวนค่ะ ชมบรรยากาศผักของป้ากวางเนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้ย น้ำลายแตกจวดๆ อื้อหือ แซ่บ เผ็ด <laughs> โอ้โห สะใจ กรอบมากเลยค่ะ เปรี้ยวคัก แซ่บปลาร้า โอ้ แกเอ้ย ลองนะคะ ใครอยู่ต่างแดนนะ ลองตำดูเหมือนบ้านเรานะคะเนาะ แบบป้ากวางเนี่ย แซ่บ สะใจ สุดยอด ลองดูค่ะ ราบาราเบอร์ สำหรับคลิปนี้ เผ็ด <laughs> ป้ากวางต้องไปกินน้ำก่อนนะคะ ในบ้านเนาะ วิ่งอยู่ไกลอยู่เด้ค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนนะคะเด้อ สำหรับวันนี้โชคดีและสวัสดีค่ะ